สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาสอนทำจิบินะคะ ก่อนอื่นเราต้องร่างวงกลมแบบนี้นะคะ ให้ใช้วงกลมนะคะ แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ อย่างเช่นถ้าเราใช้แบบนี้นะคะ ถ้าเราใช้เป็น ถ้าเราใช้แบบว่า เต็มๆอะแบบว่าเฟบเทมซอฟอะไรประมาณนี้ เห็นไหมมันจะเต็มนะคะ โอเค แล้วหลังจากที่เราทำอย่างนี้เสร็จแล้ว ให้เราปรับ 28 20 28 นะคะ เฮ้ย เดี๋ยว ปรับ นี่แหละ ปรับ 28 ทีนี้นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อุ้ย เราก็จะมาใช้นะคะ ใช้อันนี้ เราก็จะวาดตามโครงมันเลยนะคะ เดี๋ยว เฮ้ย เราจะไม่วาดจิบิแล้ว เราจะมาสอนทำร่างนะคะ ร่างจิบิ ที่นี้นะคะ อุ้ย ถ้าเราใช้อันนี้นะคะ ร่างช่วงท้องนะคะ นี่แหละค่ะ ตั้งปกติเลย อย่าสิ แล้วก็ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ วิธีการร่างจิบิ อุ๊ย